และนี่ก็คือทางด้านนอกนะคะของโบสถ์ อายุหลายร้อยปีหลังนี้นะคะทุกคน ไม่เพียงแต่โบสถ์ที่สวยงามในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นะคะ ดูวิวทางฝั่งโน้นนะคะทุกคน สุดยอดวิวเลยนะคะทางทางฝั่งโน้นที่เราเห็นเป็นภูเขานะคะ ที่สลับซับซ้อนนะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชันไทยพาทุกคนมาดูโบราณสถานนะคะ ที่ชนบทฝรั่งเศสนะคะ โบราณสถานที่เก่าแก่แห่งนี้นะคะ มีอายุหลายร้อยปีเลยค่ะทุกคน และมีสถานที่อย่างนี้นะคะมากมายนะคะในชนบทฝรั่งเศสนะคะทุกคนนี่นะคะ อายุหลายร้อยปีนะคะ ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็ยังคงมีฐานนะคะของปราสาทเก่าแก่หลังนี้นะคะ หลงเหลืออยู่นะคะ ดูค่ะทุกคน อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ และหลังที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นนะคะ ก็มีอายุหลายร้อยปีเช่นกันนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ ที่อยู่ในชนบทแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเก่าแก่แค่ไหนนะคะ เห็นตาม หลักฐานที่เขียนไว้นะคะ บอกว่าสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ถูกปรับปรุงเรื่อยมานะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยัง ใช้บริการได้อยู่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ตั้งอยู่ในชนบทนะคะทุกคน เราจะลองเข้าไปดูข้างในดูนะคะ ว่าข้างใน เป็นยังไงนะคะทุกคน ที่นี่จะเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ หมู่บ้านที่นี่นะคะ เป็นชนบทเล็กๆนะคะ เงียบสงบมากเลยค่ะ มีหลังคาเรือนอยู่ไม่มากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะทุกคน ความงดงามของโบสถ์ในสมัยโบราณนะคะทุกคน ก็จะดูเรียบง่ายมากเลยนะคะ ดูนะคะทุกคน ถึงแม้จะอายุหลายร้อยปีนะคะ แต่ก็ยังคงความงดงามเอาไว้นะคะ เข้ามาในนี้นะคะ บรรยากาศก็เย็นนะคะ แล้วก็เงียบสงบนะคะ ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ ทั้งฝาผนังแล้วก็ รูป ปั้นต่างๆนะคะ ชานไทยไม่สามารถพูดดังได้นะคะ เพราะว่าให้เกียรติสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นโบสถ์เล็กๆนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่ามีความเก่าแก่และงดงามนะคะทุกคน มีความเรียบง่ายนะคะ ดูหลังคาของเขานะคะ จะเป็นไม้นะคะ งดงามมากเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือทางด้านนอกนะคะของโบสถ์อายุหลายร้อยปีหลังนี้นะคะทุกคน ไม่เพียงแต่โบสถ์ที่สวยงามในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นะคะ ดูวิวทางฝั่งโน้นนะคะทุกคน สุดยอดวิวเลยนะคะ ทางทางฝั่งโน้นที่เราเห็นเป็นภูเขานะคะ ที่สลับซับซ้อนนะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะคะดูค่ะ ฉันไทยรู้สึกประทับใจมากนะคะ ที่เห็นที่เห็นโบสถ์หลังนี้นะคะ สวยมากๆค่ะทุกคน สวยและดูศักดิ์สิทธิ์นะคะ